กลับมาช่วงนี้นะคะ อยู่กันต่อกับวันบันเทิงคิวและเดียแต่ไม่ได้อยู่แค่2คนเพราะเรามีอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มนะคะ
ครับ
จากละครห้องสุดท้ายหมายเลข6น้องเพชรโบราณินทร์อยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพชรครับ โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีพี่คิวพี่เดียแล้วก็คนทางบ้านด้วยนะครับ
นี่ยกมือได้ด้านเดียวหนูถือโทรศัพท์อยู่ใช่ไหม
โอ้ยหล่อ
ใช่ครับขอ
คะ
ฮะ
อนุญาตครับใช่ครับ
โอ้อ๋อถือไปด้วยคุยกับเราไปด้วย
ใช่คนหล่อทำได้ทุกอย่าง
ใช่ครับ
โอ้ยแต่ต้องบอกเลยว่านี่ขนาดอยู่บ้านนะยังหล่อขนาดนี้เลย
อยู่บ้านยังไงให้หล่อขนาดนี้คะ
ขอบคุณครับ
เออ
ตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลยครับ
อุ้ย แม่ อิจฉาสาวๆจริงแต่ตอนนี้ผมก็อิจฉาคุณเหมือนกันนะ
<laughs>
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าในละครเนี่ยคุณได้ทั้งคนและผีเลย
โอ้
เอ
ยสองโลกเลยเหรอลูก
อโอ้ได้จ่าจริงๆนะฮะเป็นไงบ้างครับสำหรับละครเรื่องนี้เป็นพระเอกเต็มตัวแล้วก็กระแสตอบรับเนี่ยหลังจากที่ออกอากาศไปเป็นยังไงบ้างห้องสุดท้ายหมายเลข6ครับ
ครับ ถ้าย้อนไปตั้งแต่ช่วงทำงานก็คือรับรองว่า มันกดดันนะครับกับการที่รับบทใหญ่ครั้งแรกอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็พอ on air อยู่ก็ยังกดดันอยู่ครับ
หรอมีความกดดันใช่ไหมเพราะว่าแบบเป็นพระเอกเต็มตัวแล้วแบบละครหลังข่าวด้วย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วด้วยบทที่แบบเจอนางเอกสองคนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วบทมันยากมากมันเนื้อเรื่องมันเข้มมากด้วยความดราม่าทั้งคนทั้งผีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วกระแสตอบรับล่ะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เราอาจจะออกไปเจอแฟนๆไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าในโลกโซเชียลเนี่ยต้องมีแบบว่าไปทักใน
ครับ
Instagram ไป Twitter
พี่กายพี่กายอย่างเงี้
ครับ
ต้องมีบ้างแหละกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ยมีไหม
มีบ้างครับมีบ้างมีบ้างครับก็ถือว่าสำหรับผมถือว่าเป็นกระแสตอบรับที่ดีนะครับแล้วก็ ถือว่าชื่นใจมากที่มีคนดูให้ความสำคัญกับเราแล้วก็ชื่นชมเราอะครับ
นี่ทีนี้พูดถึงการทำงานร่วมกับ2นางเอกกันบ้างดีกว่าทั้งเพลงขวัญนะคะแล้วก็น้องเฟิร์นด้วยเป็นยังไงบ้างสองนางเอกนี้
ครับ ครับ สองคนนั้นคือเก่งมาก
ค่ะ
เก่งจนแบบผมต้องทำการบ้านเพิ่มแล้วก็ทำการบ้านใหม่เลย
อืม
<laughs> ด้วยความที่แบบ สองคนนั้น เขา บทเขาเป็นคนละสถานะ ทั้งไม่ว่าจะผีหรือจะคนแต่ความรักมันยังเป็นความรักแบบ เรายังเลือกไม่ได้ว่าเราจะรักใครดีอะไรอย่างเงี้ยครับพี่นึกออกไหมฮะแล้วทั้งสองคนนั้นก็คือบทเขาชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาอยากจะช่วยเราอยากอยู่กับเราแต่เราเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่กับใครและเราจะเป็นไปในทางไหนด้วย
ฮะ
ค่ะ
ซึ่ง มันยากมากแล้วสองคนนั้นน่ะต้องยอมรับว่าเขาช่วยผมได้ดีมาก
ครับ
ค่ะ
สำหรับการเดินทางของตัวละครครับ
นะฮะแต่เวลาเข้าฉากเนี่ยกับเพลงขวัญเองก็จะมีฉากแบบว่าหวานๆนิด
ใช่ครับ
หวานหวานรักกัน
นึง นะฮะ
ครับ
รักแบบรักกันมากจริงๆ
<laughs>
รักกัน
ใช่ครับ
ทั้งสอง
มาก
ใช่ครับ
คน
จริงๆนะฮะมีเทคนิคในการเข้าฉากกับเพลงขวัญไหมครับว่าทำยังไงออกมาให้มันแบบดูสมจริงดูแบบ
ดูเป็นคู่รักกันเนาะ
มีเทคนิคไหมฮะ
มีครับมีครับมีครับ ด้วยตอนแรกที่เราเปิดกล้องมาเนี่ย เรามีเวลาที่จะอยู่กับบทหรือตัวละครเนี่ยน้อยมาก แล้วเพชรเองพี่เฟิร์นแล้วก็เพลงขวัญเนี่ยเรายังไม่ได้สนิทกัน นึกออกไหมครับเราก็ มีโจทย์แรกเลยก็คือผมต้องทำยังไงให้เป็นแฟนกับเบลได้เป็นแฟนมากอะครับ
เออเออ
อืม
สิ่งที่ผมทำคือผมไปอยู่หน้ามอนิเตอร์ดูเพลงขวัญเล่นเกือบทุกฉาก
โอ้โห
ว่าเวลาเขาเล่นแล้วเวลาเขาพูดถึงเราเวลาเขาอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่ในอพาร์ตเมนต์แล้วอยู่ในห้องของเราเขาทำความสะอาดเราทำอาหารให้เราอะไรอย่างเงี้ยเขาทำด้วย moment ไหนเขามี react กับสิ่งต่างๆที่เป็นเรามากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเรา
ฮะ
ค่ะ
ก็ไปรับเอา inner ตรงนั้นมาใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
นี่
นั่นคือเทคนิคของผม
ก็เป็นการศึกษาและได้รู้จักตัวละคร
นี่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มากขึ้น นะแต่เมื่อกี้ติดอยู่นิดนึงเขาทำความสะอาด
อะไร
ครับ
เรา
ฮะ ทำความสะอาด
ทำความสะอาดให้
ห้องของเราหรือเปล่า
เออเออ
ห้อง
เออ
ใช่อย่างที่
อ๋อ
คุณต้องพูดให้ครบสิเมื่อกี้ผมฟังแล้วเอ้ยเขาทำความสะอาดเราผม
ขอโทษทีครับโทษที ครับ
เออนี่ว่ารักจังเลยเนาะ
ก็ตกใจ เออเออตกใจมาก
ไม่พูดถึงห้องไงแล้วก็แบบว่า
เออ อ่
อ๋อ
ทำความสะอาดให้เรา
า โอเคโอเค
อ๋อโอเค นี่แล้วอีกหนึ่งสาวเป็นฉากที่หลายคนได้ดูผ่านมาแล้วนะคะฉากที่คุณจูจุ๊บกับน้องเฟิร์นแต่ดันไปจูจุ๊บในบ้านร้างอะค่ะคุณขามันเป็นยังไงตอนนั้นการถ่ายทำอะ
ครับ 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 ซีนนั้น
โอ้
อย่าว่าแต่เรื่องซีนนะครับเอาแค่ฉากจูบเนี่ยจูบ
โอ้โห
ค่ะ
เดี๋ยวพุ่มกับล่อไปเกือบชั่วโมง
กี่เทคกี่เทค
ปากเปื่อยไหมฮึ
เยอะมากเยอะมากครับไม่ได้นับเลยครับว่ากี่เทคแต่อย่างที่พี่เดียพูดครับว่าปากเปื่อย
ค่ะ
เออเออเออแต่คุณก็ยื่นรับอยู่นะ ดูจากภาพแล้วคุณก็มีการยื่นรับอยู่เหมือนกัน
ครับ
ไม่แต่ขอบอกเลยว่าถึงแม้แบบบรรยากาศสถานที่มันจะไม่เอื้ออำนวยแต่คุณมันดูดูดดื่มมากจริงๆ
นะ เนี่ยโอ
โอ้ยโอ้้ย
ยเต็มอะปากเปื่อยเหมือนกันแหละผมว่า โอ
เออ
ใช่ครั้บ
แต่ก็คือต้องทำอารมณ์ทำซีนให้มันเข้าแต่ว่าในฉากนั้นพระเอกคือเขาแทบไม่รู้ตัวเลยไงใช่ป่ะ
ฮะ
ใช่ครับไม่รู้ครับคืออยู่ๆวิญญาณก็มาสิงร่างของเพียงรักแล้วก็อยู่ๆก็กระโดดเข้ามาจูบเราเฉยเลยอะไรอย่างนี้
เออ
เนี่ย
นะฮะแต่แน่นอนคำถามยอดฮิตที่มันเกี่ยวกับละครที่มันผีๆอะไรแบบเนี้ย
ครับ
อยากรู้
แล้วก็ location ที่ถ่ายทำเนี่ยมันมีความน่ากลัวอยู่แล้วเจอบ้างไหมครับเพชรครับ
ครับ
อยากรู้
ถามว่ามีไหมก็มีสิ่งที่ ไม่รู้จะอธิบายยังไงบ้างเหมือนกันนะครับ
หมายถึงเจอผู้กำกับบ้างไหมครับ
ไม่ใช่แล้วคุณ
อ๋อ
ไม่ใช่ครับแหม
เจอสิ่งลี้ลับเนี่ยมันเคยแบบรู้สึกหรืออะไรบ้างป่ะน้องเพชรเพราะว่า
ถามว่ารู้สึกไหมมันมีรู้สึกนะครับพี่เดียแต่มั่นใจไหมก็อาจจะ ไม่ชัวร์ครับตอนนั้นอยู่กับพี่เฟิร์นแล้วในฉากมีผมกับพี่เฟิร์นแล้วก็ทีมงานอะไร
อืม อุ้ย
ค่ะ
ให้เล่าไหม
เป็นฉากเดียวกันหรือเปล่าที่มีคนวิ่งข้างบนป่ะ
เล่าสั้นๆเล่าสั้นๆ
ใช่ครับมันเป็นฉากที่พี่คิวพูดอะที่เป็นคนวิ่งอยู่ข้างบน
อ๋อ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่เฟิร์นเคยเล่าให้ฟังไง
เฟิร์นเล่าที่บอกว่าสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าใครวิ่งอยู่ข้างบนให้หยุดก่อนนะครับอย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
หรอแล้วสุดท้ายคือจริงๆแล้วไม่มีใครเหรอคะ
โอ้ย
หาคำตอบไม่ได้ครับ
โอ้ยับ
คือทีมงานทุกฝ่ายเขาก็บอกแล้วว่าทีมทุกคนน่ะอยู่ข้างล่างหมดแล้วแล้วอยู่ตรงที่ผู้กำกับให้อยู่แล้วอยู่ตรง setup ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
น่ากลัวคุณ
ก็มีเสียงวิ่งประมาณรอบสองรอบแล้วก็ไอ้รอบสุดท้ายเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่แบบพอวิ่งก้าวสุดท้ายแล้วเขาหัวเราะด้วยไง
โอ้ย บางทีเราก็ไม่ต้องหาคำตอบก็ได้ครับเพชรพี่ว่าปล่อยมันผ่านไปแล้วกันนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ยพี่ขนลุก
สำหรับฉากอุ้ย
ในเสื้อสูทอะเอาจริง
คือวิ่งก็ว่าหนักแล้วมีเสียงหัวเราะนี่ผมว่าหนักมาก
ใช่ครับ
ใช่
ใช่เขาวิ่งอยู่ประมาณสองรอบแล้วรอบสุดท้ายตอนก้าวสุดท้ายเขาหัวเราะ
นะฮะ โอ
โอ้ย
ทิ้งเอาไว้อะไรอย่างงี้
้ย
หลอนแบบนี้คุณผู้ชมไม่ได้มีแค่เบื้องหลังในละครเองก็ดูไปแล้วก็หลอนไปจริงๆแต่มันไม่ได้มีแค่ความหลอนใช่ไหมเพราะฉะนั้นน้องเพชรฝากกันหน่อยเดี๋ยวคืนนี้จะได้ดูกันต่อแล้วค่ะ
ใช่ครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับละครห้องสุดท้ายหมายเลข6นะครับเป็นละครผีที่ไม่ได้มีแค่ผีครับมีทั้งดราม่าตลกแล้วก็ แฟนตาซีทุกอย่างเลยครับอยู่ในเรื่องนี้เรื่องเดียวยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ใช่นะครับวันนี้ติดตามกันต่อเลยนะคืนนี้
นี่
สองทุ่มยี่สิบ ครับทางช่องวัน31ขอบพระคุณมากๆครับเพชรโบราณิ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นทร์ขอบคุณคร
ค่ะ
ครับขอบคุณค
ขอบคุ
ับ
รับสวัสดีครับ
ณค่ะ สวัสดีครับ